หนึ่งสิงห์ มอเตอร์สปอร์ตทีวี
นี่คือสนามใหม่นะลูกนะสนามใหม่นะมีการบีบบีบตัวนี้ด้วย บีบตัวที่ว่าตัวตรงยูเทิร์นเนี่ยจะใส่กี่ที่นะ แต่ถ้ามันดีก็เอาลองลองดูตัวนี้นะ รองรับได้ รองรับได้นะ สี่ร้อยห้าสิบซีซี ก็คือจ้างนะลูกจ้างมาขับ ให้ไทยสกลดู แล้วก็มีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลก โดยผ่านช่องฟ็อก ควบคุมโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ นะ ทุกจังหวัดทุกประเทศทุก ทวีปนะลูกนะ สองสนามเราประสบความสำเร็จไปแล้วนะจำไว้นะ ดูสนามนี้นะ ยี่สิบสี่นาที
เห็น เค ที เอ็ม นึกถึงเด็ก เด็กโมบายเนาะโนดบุรีรัมย์คงจะขายโทรศัพท์สนุกสนานเดียวก็แล้วจอมาแล้วออกแล้ว ออกมาแล้วครับออกมาแล้วไม่มีการยอมไกลโค้งแรกเทอร์โบเห็นมามาแล้ว
ดู สจวตเลวินออกไปเข้า position เลยออกขวาสุดนะครับแต่เข้าไปไกลสุดเลยดูออสเตรเลียเขาขี่ดูออสเตรเลียเขาขี่ดูไทยขี่ดูญี่ปุ่นขี่ครับมันขนาดไหนสุดยอด
โอ้โห ฝรั่งเลยสิออสเตรเลียขึ้นมาแล้ว ออสเตรเลียขึ้นมาแล้ว แรงเลยมาแรงเลยเลยทีเดียวแรงเลยทีเดียวอย่าไว้ใจครับนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้ว ขึ้นมาแล้วสัจจวนจากออสเตรเลียจากค่ายสองสอสิงจูส่งเข้าประกวดในวันนี้แรงเลยทีเดียวแรงเลยทีเดียว
ไม่น่าเชื่อนะครับสตาร์ทขวาสุดเลยแต่สามารถเข้า
ตามมาด้วยเทอร์โบครับแชมป์ประเทศไทยอานนท์เทพฤทธิ์ โอ้โหกองประจำสีขาว
holeshot ได้อะสุดยอดไหมอะ
รถฮัสคาวาน่า ใช้รถฮัสคาวาน่าครับเริ่มทิ้งห่างแล้ว
เอาใครกลิ้งไปคนหนึ่งแล้วปกวัตปานสีเปล่าเสื้อเขียวๆดูไว้นะครับ
เบอร์เจ็ดครับเริ่มนำแล้วครับตามด้วยเทอร์โบตามมาด้วยเบอร์หนึ่งร้อย
Made in Thailand
เค ทีเอ็ม ครับหนึ่งร้อย
แลนด์นี้ทำเองจะร้องรำทำเพลงก็ลำลึกลีลาฝรั่งแอบชอบใจ
ขึ้นมาแล้วแล้วตามมาด้วยอีกคันหนึ่งวัฒนกัลยาครับ โยชิกิคิตาอินะครับ นำขึ้นมาครับโอ้โหเบอร์เจ็ดตัวนี้แรงมากๆทีเดียวคัสคาวาน่าครับมาจากออสเตรเลียครับ
แต่คนไทยไม่เห็นค่า เราน้อยหน้าว่าคุณค่านิยม
นำทีมโดยค่ายสอสิงห์อยู่ครับ
ไม่ทันสมัย Made in เมืองไทยแล้วใครจะรับ
ขวาสิบห้าทีวีกิติพลนพกลก็ขึ้นมาด้วย และตามด้วยเจ็ดเก้าสามครับขึ้นมานะครับยูตาอิเกกายาขึ้นมาแล้ว
ประกัน Made in Thailand
ยังได้หนึ่งร้อย โอ้เสียงเข้ามาเลยเฉียดหน้าครับมาเฉียดหน้าโคศกไปเลยสำหรับนักแข่งนะครับ
เข้าใจ ผลิตผลคนไทยใช้เองส่งออก
วันนี้จอทีวีเรามาอยู่จากจุดฟินิชครับชั้นสองด้านด้านอัศจรรย์ครับ
ตัดเย็บเสื้อผ้า กางโกงกางเกงขายเพียงแต่
เห็นชัดๆเลยทีเดียวตอนนี้จอทีวีประจำอยู่ที่
น้อยนิดขาย บ่อยๆก็ร่ำรวย
อานนท์เทพฤทธิ์เจ้าเทอร์โบครับ ไอ้หนุ่มโลกยางนามกมลจากจังหวัดสระบุรี
คนไทยได้หน้าฝรั่งมังค่าเข้ามา
ไปอยู่อันดับที่สองแต่อันดับที่หนึ่งนะฮัสคาวาน่าครับฮัสคาวาน่านำอันดับที่หนึ่งออกมาอันดับที่หนึ่งเลยทีเดียวเข้าโค้งแรกนำขึ้นมาเลยนะครับ โอ้รุ่นนี้ไฮไลท์ของรายการท่านผู้ชมตื่นตาตื่นใจอยากจะชมตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวขึ้นมาแล้วอันดับที่สามครับเป็น เค ที เอ็ม ครับ เค ที เอ็ม เค ที เอ็ม ครับยูชิกิ
ตอนที่สามตุรกี
ครับจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ญี่ปุ่นทั้งสองคนเลย ที่สามกับที่สี่และที่ห้านั้นเป็นวัฒนกัลยาครับ ปีนี้วัฒนกัลยาฟิตหน่อยครับฟิตหน่อย เริ่มห่างไปแล้วเริ่มห่างแล้วเริ่มห่างแล้ว แต่ไม่แน่นะครับไม่แน่เพราะว่าเราทำการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบนาทีบวกอีกสองรอบสนาม
แม้อินไทยแลนด์
วันนี้ต้อง
ตามร้านค้ามาติด
ยินย่า พีทีทีโรบิแคน
ป้ายติดตาก็ made in เมืองสกล
น้ำหนึ่งสี่ มอเตอร์สปอร์ตทีวี
ขายดิบขายดี
ยางรถจักรยานวีลัมเบอร์
มีราคาคุยกันได้ว่ามันมาต่างแดนที่เมืองสกลมาจากแม่
และก็โช้คอัพแกซี่ กิติยศช่วยรางวัลและน้ำหนึ่งร็อกสตาร์ที่มาให้ความชุ่มชื่น
กาสินเขาไม่ได้หลอกเรากินแต่ก่อนนั้นเราหลอกตัวเอง
ในวันนี้ด้วยนะครับ ยังอึมเลยทีเดียวยังไล่ตามกันมาติดๆครับ ห่างไม่ห่างไม่หายกันไปทางไหน
เออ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 
ยังไล่กันมาติดๆครับเสียงกระหึ่มเข้าไปด้วย
แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ความมันความเร้าใจนะครับอยู่ที่ตรงหน้าว่ามีเทอร์โบอยู่ตำแหน่งที่สองนะครับและนั่นก็ที่เลวิสจวนเนจากค่ายสอสิงห์อยู่นะครับมา import เข้ามาเลยนะครับเป็นนักบิดที่ชนะอยู่อินโดนีเซียจนไม่มีใครต่อกรแล้วบอกว่าเนี่ยเจอเมืองไทยนะครับ
มาละเว้ยมาละวะขมีมะกรูดมาแลกมะนาวขมีลูกสาวมาแลกลูกชายลูกชายเป็น
แล้วก็ยังมาเจอเทอร์โบด้วย ในขณะที่ตำแหน่งที่สาม โยชิกิคิไตอีนะครับ
มะเร็ง
เกมแล้วก็ยุไถเกคยาอยู่ในตำแหน่งที่สี่
ผมทอมแวอยู่โกรไน
รู้สึก ว่าตำแหน่งที่ห้านะครับเรามาดู
I love เมืองสกล I love ยายา
กัน ชัดๆอีกครั้งครับ สำหรับชัยยันลมพันธ์ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ เอาละครับ ว่ายาวมา
Love สาวยา
พัฒคาวนา จากสอสิงห์อยู่นะครับ ชัยยันลมพันธ์นะครับ มองเห็นแล้วตอนนี้นะครับ เอาละยูไตเกขยาอยู่ที่สี่เทอร์โบที่สอง ที่ไทยที่สามยูตาที่สี่ อ่าชัยยันลมพันธ์ที่ห้า
ให้ได้แต่เสียพลประโยชน์มาเที่ยวเมืองสกลพวกเราเศร้ากินมาแล้ว
และที่หกครับ เอาละครับมองเห็นเจ้ากระทิงดูแล้วตะการนั่งทองตามด้วยกิติคุณนพคุณ
วัดวาอารามวัฒนธรรมยิ่งใหญ่
ในตำแหน่งที่หกครับสำหรับตะการนั่งทองกลับมาครั้งนี้
โบราณโบราณ
ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
เศรษฐกิจเบิกบาน ปีการท่องเที่ยวไทยเที่ยวได้ทุกปีนะครับอยู่ที่สกลนคร
ความเร็วสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่า จวดครับ ระยะห่างเท่าเดิมครับไม่ห่างเท่าไหร่กับเทอร์โบเทอร์โบในตำแหน่งที่สองเลยไม่ห่างครับ ยังมีสิทธิ์ลุ้นครับยังมีสิทธิ์ลุ้น
วัฒนธรรมยิ่งใหญ่
ประเพณีไทย
สาวยามันสร้างสวยเกิน
โอ้โห ดู โยชิกิคิตาอีครับในตำแหน่งที่ สามนี่ก็ไปเรื่อยๆเหมือนกันครับ อยู่ไต่เกกยาก็ตามเก็บไปเรื่อยๆชัยยันอยู่ตำแหน่งที่สี่
ฝรั่งมังค่าก็ยกพลขึ้นบกที่อุดรธานีแล้วอย่ามาเที่ยวเมืองสกล
ที่ห้าตะการทอง อ่าที่ห้าชัยลมพันธ์นะครับตะการทองที่หก มาบรรยากาศของสนามสอสิงห์แล้วรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
ไอ้มึงตายอยู่อุดรธานีเด้อระหว่างฝรั่งเอ้ย
พีทีลูบิแคนครับ จากรถจักรยานยนต์วีลัปเปอร์โชคับแคปซี่เกียรติถ้วยรางวัล
ชาวบ้านเขาทำดี
โอ้โหเลวิสจวน
กล้วยบวชชีก็พอใจ
ยาวมาเลยครับหมายเลขเจ็ด
ผมทอมแมจะโกเล่นได้
เทอร์โบก็ตามมาที่สอง โยจิกินิกาอิที่สาม
ไอ้ love เมืองไทยไอ้รักไทยสกล
มารู้สึกว่าที่สี่ตอนนี้ โอ้
I love พัดพงไม่ love พัทยา
ห้านะครับชัยอารมณ์พันที่หกตะการทั้งทอง ไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ บรรยากาศของการแข่งขันตอนนี้ฝุ่นตลบกลบตลาด โอ้โหแรงๆกันทั้งนั้นครับสนามสอสิงห์อยู่สนามหน้าเราจะพบกันที่
อำเภอขนอมนครศรีธรรมราช
ขนอม คุณเอออมทรัพย์พฤกษวานิชรออยู่
ไปเจอกันที่นั่น
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้านะครับน้ำมันไปเนาะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
จุ๊บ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  โอเคนะครับไปพบกันที่ขนอมนะครับโรงไฟฟ้าขนอมโน่นเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้
มาละเว้ย ของเราไม่มาตาระวะ
ท่านผู้ชมนะครับว่าสิ่งที่น่าสนใจ
มาแลกมะนาวขมีลูกสาวมาแลกลูกชาย
หมายเลขหนึ่งเลวิจว มาคนเดียวนะครับช่างเครื่องก็ไม่มีมาคนเดียวช่างเครื่องไม่มีจอ
เป็นเอดทุกวันนี้ก็คือโรคมะเร็งแหละครับภูมิต้านทานบกพร่อง
แล้วดูฝีมือของบ้าง กำลังหาอาสาสมัครใครจะเป็นช่างเครื่องให้กับสจวตเลวิสบ้างและทั้งหมดนี้นะครับจะไปเจอกันที่ขนอมนะครับในสัปดาห์หน้า แล้วมาดูน่าสนใจมากนะครับชัยยา ชัยยาตัวนี้ลำบากนิดหนึ่งแต่มาดูเทอร์โบเทอร์โบนั้นถูกขนาบด้วยนักแข่งญี่ปุ่นสองคนนะครับ
โอ้ย
คีได คีได
ฮ่า
ยูตาอิเกคายะนะครับและเคียนิโยชิกินั้นก็ต้องมาดูกันว่าญี่ปุ่นนั้นน่าจะขึ้นเทอร์โบได้หรือเปล่าและเทอร์โบนั้นจะไล่สจวตเลวิสได้เปล่า
ทูตเมืองสกล
สจวตเลวิสไม่ใช่ธรรมดานะครับอายุ
ความทำแวดอยู่โก
ยี่สิบเก้าปีแล้วถือว่า
รใน
เป็นอายุที่เยอะที่สุดในนักแข่งมอเตอร์นะครับอายุยี่สิบกว่าปีจะสามสิบปีอยู่แล้วนะครับ
I love เมืองไทย I รักเมืองสกล น้องนางคงทำให้เวอร์ลุ่มหลง
เราก็ต้องมาดูนะครับต้องขอแรงเชียร์นะสำหรับ เทอร์โบนะครับขณะนี้เทอร์โบเป็นเพียงนักแข่งคนเดียวเท่านั้นนะครับ
โอ้ย
กู้ชื่อกลับมากับนักแข่งไทยของเราไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามจะเป็นต่างชาติหมดเลยนะครับไม่งั้นหนึ่งสองสามจะเป็นต่างชาติหมดขอแรงเชียร์เทอร์โบนะครับ
ถึงบ่อายเด็กหน่อยเนาะเขาจะว่า
ต้องเชียร์เทอร์โบครับหมายเลขหนึ่งครับฮอนด้าครับ แล้วดูสิครับสจวตเลวิสนี่ขี่แบบโอ้ยเทอร์โบนี่
ยี่สิบสี่นาทีครับยี่สิบสี่นาทีครับสนามนี้ครับ
คุณหายไปแล้วเทอร์โบยังไม่มาเลยอะ
รองรับได้
คุณหายไปแล้วเทอร์โบยังไม่มา
สี่ร้อยห้าสิบซีซี
แต่สัปดาห์กี้ในโยชิกินี่ติดติดเทอร์โบเลยตอนนี้โยชิกิติดแล้วยูตาอิเกขยาตามมาติดดูครับดูคิดไอเคทีเอ็มครับคิดไอเคทีเอ็มเข้าไปแล้วยูตาอิเกขยาไล่กับติดแล้วขอเสียงหน่อย
รองรับได้สี่ร้อยห้าสิบซีซีครับ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
โอ้ยเย็นอะ
แข่งสนามแข่งสนุกคนเชียร์ต้องสนุกด้ว นะครับแหมแข่งสนุกแทบตายไม่มีคนเชียร์เลยได้ไงใช่เปล่า
อ๋อตัวส่งของเอียนอสงไขยนะ
อ้าวใครเชียร์ฮอนด้ากรี๊ดหน่อย
เออ <laughs> ที่เราออกไปเลย
อ้าวใครเชียร์ เค ที เอ็ม กรี๊ดหน่อย อ้าวใครเชียร์ซูซูกิกรี๊ดหน่อย อ้าวใครเชียร์ยามาฮ่ายกมือ เท่ากันหมดเลย
ศิลป์ไม่มีสะสม
เชียร์ไปหมดเลยแหละทุกยี่ห้อไม่รู้ใครเป็นใครแล้วโอเคครับเชิญพบกับตุ๊ตู่ต่อครับ
มีแต่อสังหาริมทรัพย์อยู่ที่ไทย ปริญญาก็เพิ่งได้มามีความรู้พอดีพออ่านออกเขียนได
อย่าลืมนะครับมาเจอที่ขนอมครับอาทิตย์หน้าครับชุดนี้จะไปกันที่ขน้อมมอเตอร์คอร์สครับ
มีนามสกุลหนึ่งอยากจะได้ไป
ขอบคุณคุณธงชัยมากๆตอนนี้คุณธงชัยไม่ขอเสียงด้านข้างส่งเสียงกันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ
ก็ยังไม่แบไตในสัญญาเช่าอะไร กูรู้ดีว่ามึงจะทำอะไรกับปริญญากูกว่ากูจะได้มา
การสนุกความสนานในรุ่นนี้ มากมายเลยทีเดียวนะครับ โอ้และนำมาไกลเลยเดียวสำหรับฮัสโซนา
ใฝ่ฝัน เป็นโตเป็นใหญ่ไม่มีปัจจัยครบสี่ประการ
สนามแรกเลยทีเดียวคว้าที่หนึ่ง จากค่ายสอสิงห์อยู่ และมีสอดไส้มาเทอร์โบคันเดียวเท่านั้นเอง
ไปไล่ดูได้บริษัทเฟซบุ๊ก
และตามมาด้วยนักแข่งญี่ปุ่น
ก็เรื่องของมันที่บักสักส่งไป
อันดับที่สามและอันดับสี่ อันดับที่ห้านั้นเป็นชัยยรมพันธ์ครับ
จนไม่มองคนยามเหยียดไม่รังแก
และตอนที่หกที่เจ็ดนั้นไล่ตามกันมาเป็นขบวนมาเลยทีเดียวสว่างสนุกความสนามวันนี้ฝุ่นตลบกบตลาดเสด็จสะเดาสะเดาด้วงหยวกต้มจะอมทอดบักบอดดองเลยทีเดียวโอ้โห
รังเกียจคิดเบียดเบียนใจ
ตอนนี้คุณธงชัยขอเสียงอยู่
เทอร์โบ
โอ้โห
เทอร์โบ
คุณธงชัยขอเสียงอยู่อ่ากล้องประจำอยู่ที่คุณธงชัยแล้วกล้องประจำอยู่ที่คุณธงชัย วันนี้ก็คงแม่ค้าหนองชมก็คงจะ
จากความสนใจศาสดาสอนไว้ในพระไตรปิฎก
ดูกันอยู่นะครับโดยน้องหลิวเจ๊หลิวนะ เออตลาดหนองชะอม น้องบีมด้วยน้องบีมคงไม่ลายโอ้น้องสตางค์ด้วย
ทุกควรหยิบยกชำระความสกปรกในหัวนมของพวกมึง
กุ้งบ่อทองดูอยู่หรือเปล่า ตอนนี้คงจะดูกันอยู่นะครับอยู่ที่คงไม่ลายและปักพีน้องเจี๊ยบคงจะอยู่กันมากมายทีเดียว คงจะอยู่กันเยอะทีเดียวนะครับ
เจอกันพี่เอาเพลงไหนพี่
ขอบคุณมากๆหลายท่านด้วยกันนะครับ
เอายูโกยูโกฮาม่าเลยก่อนเออ
ทางทีมงานล่มบินด้วยนะครับอาจารย์สมศักดิ์นะครับมินบุรี
เพลงยูโกฮาม่า
ได้โทรมาสอบถามกันอยู่ตลอดนะครับขอบคุณทางปัตตานีด้วยนะครับที่ปัตตานีด้วย นานเกินรอก็คงจะเจอกันนะครับทีมงานเอ็กซเรย์ นะครับ
อ่าสำหรับ
จะเจอกันที่ขนอมนะครับตอนนี้
ฮัลโหลโหลโหล
เพลงยูโกฮาม่า
ทีมงานก็กล้องไปจับอยู่ที่ ชัยยรมพันธ์อยู่นะครับชัยยรมพันธ์เสียงสนั่นสนั่นเมืองเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมรอบสนามก็เก่งกันไปเราแข่งกันการแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ นาทีบวกอีกสองรอบสนามนะครับก็ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับน้ำดื่มรถสตาร์โชคอัพแกนซี่ยางรถจักรยานวีรับเบอร์มอเตอร์สปอร์ตทีวีน้ำดื่มสิงห์พีทีทีลูบิแกนและฮอนด้าครับ เราแข่งขันกัน ยี่สิบ นาทีบวกอีกสองรอบสนามครับ
อ่าสำหรับบทเพลงต่อไปนะครับโยโกฮาม่านะครับ
วันนี้ถ้าใครกำลังไม่ดีมีสิทธิ์เหนื่อยครับสนามสุดยอดทีเดียวครับฝนฟ้าอำนวยหลังจากก่อนการแข่งขันนั้นฝนตกอยู่นะครับแต่เรา standby จนฝนแห้งนะครับช่วงนี้นักแข่งก็เลยขับแข่งแข่งขันกันอย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตุ๊กครับตุ๊กเชิญครับ อ่าลุงตู่ก็ตอนนี้พักผ่อนก่อนตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับแต่ยังนำเหมือนเดิมครับสำหรับเบอร์เจ็ดครับยังนำเหมือนเดิมครับกับนักแข่งออสเตรเลียโอ้กล้องไปจับท่านผู้ชมรอบๆสนามและบนเวทีด้วยและท่านก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมครับ
จดหมายตีตรา
เทอร์โบเทอร์โบเทอร์โบ
สนามครับสอสิงห์อยู่
จากนาวามาจากแดนไกล
เทอร์โบหายไปไหนอ่ะ
ประเทศญี่ปุ่นแดนซามูไร
เทอร์โบเทอร์โบสอง
เปิดอ่านแล้วใจ
ได้ออกไปแล้วอ่ะเรียบร้อยหนึ่งคัน
แม่หลวงรงดิน
แม่ออกไปงานอื่นหนึ่งคันไม่เป็นไรครับ
ขอความเนื้อใด
ตอนนี้เทอร์โบอยู่ตำแหน่งที่สองครับตำแหน่งที่สามคิไต
แอบทำลายให้แม่แต่ดิน
ที่สี่ยูตานะครับและที่ห้าชัยยันลมพันธ์ครับ
โฉมงามแม่ยอดยุพิน
แม่ดูมวยนี่ ต้องบอกว่าต้องดูมวยสูสีกันดีกว่านะครับ
ชีวิตดับดิน ที่เมืองโย
หมายเลขเจ็ดนี่จากสอสิงห์อยู่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับเลวิสจวต
โก จำได้
ลูดไปลูดไปทิ้งห่างยาวเลยนะครับสำหรับเลวิสจวต
วันลา จ่ายเงินมาประเทศไทย
คันคาวาน่าคันเดียวนะครับมาออกมาเขาบอกว่า
ออมไว้ใช้ที่ควรใช้
หิ้วมาทั้งท่อทั้งโช้คเลยโดยสอสิงห์อยู่นะครับ
ขายบริการอยู่นานหลายป
สั่งรถมาใหม่กิฟเลยนะครับใหม่กิฟเลย
ี ส่งเงินกลับมา
ตอนนี้ที่สองครับเรามาดูครับระหว่างเทอร์โบ
ก็ตามหา
แล้วก็คิได แล้วก็ยูตาครับ ยูตาก็ยังอยู่หน้าชัยยันครับเรามาดูนะครับว่าชัยยันจะเอายูตาอยู่หรือเปล่า
ที่ ทีวีหลายสิบที่เมืองสกล
จากสิงห์หังโมดิฟายครับสำหรับชัยยันลมพัน จากกิติพงษ์กาเมนของคิไตยูตานะครับ
ตัวนางอยู่ยิ่งนานยิ่งท้อถอย
คิไตจากเค ทีเอ็มคูก้าล็อกสตาร์
กิน นอนอยู่ในห้องน้อย
เอาละครับมาแล้วตอนนี้คิไตติดเทอร์โบมาแล้ว
ความเหงาหงอย มาเยี่ยมทุกวัน
ติดมาแล้วครับตอนนี้
ทอดร่างเป็นฝุ่น
ติดมาแล้วครับ
ให้ชายเวิร์
โอ้โหต้องบอกว่าตอน
กลับ
เอาแล้วเอาแล้ว
นี้คิไตนี่ เอาแล้วครับติดเทอร์โบมาแล้ว
สถานการณ์เทอร์โบอานนท์เทพฤทธิ์ชักจะไม่
เอาแล้วครับ
ไม่ดีเท่าไหร่โยจิกิกิติเกเดียมไล่เข้าไป
คิไตติดเทอร์โบเทอร์โบครับ คิไตออกนอก
เอาแล้วครับโค้งนอกโค้งในเทอร์โบอยู่ในกิติ
คิไตออกนอกเทอร์โบอยู่ใน
หายาต
อยู่นอกกิติโค้งิโดดเลยโดดเข้าไปโอ้โหขี่คอเทอร์โบเลยโอ้ย
ดสุรากับนมช่างกล แมงดานมผู้บินไกล
อะไรจะมันขนาดนั้นครับนะโอ้โห
ว่าเจ้าไป
ขี่นะดูภาพหรือว่าจะขี่คอกันดู
เสพกัญชา
เค ทีเอ็ม โดยโยจิกิคิได
อยู่หน้าโรงเรียน
โอ้โห
ดอนอุดมซอยจิ
นี่ก็สุดยอด เทอร์โบเรายังมียังมีเทอร์โบยังมีก๊อกสองอยู่ไม่ต้องกลัว
นตคาม จิตใจเจ้า แบนดี
ดูครับจับตาดูครับมาครับ
ดำดิ่งลับลีเกินใครจะทน
น่าจะจับอยู่ที่ที่สองที่หนึ่งครับปล่อยไปแล้วครับ น่าจะกล้องจับภาพอยู่ที่สองเทอร์โบขณะนี้ครับหมายเลขหนึ่งฮอนด้า โยจิกิไล่โยจิกิไล่เข้าไป โยจิกิไล่เข้าไปโหทางตรงชาร์จกับนู่นเลยครับโอ้โหโยจิกิเข้าได้เปล่าขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วไม่ยอมเทอร์โบไม่ยอมครับเทอร์โบไม่ยอมเอาละมามาถึงลุมบ้าลุมบ้าลุมบ้าเนินแบบนี้ก็เรียกว่าเนินลุมบ้าลุมบ้าลุมบ้ามาครับอ่านครับวินิจดูนี่เทอร์โบจะหนีได้หรือเปล่าโอ้โห โอ้ย
แต
เอาแล้วชิยเกียร์สายแดงเบียด
่ตัวนางอยู่ยิ่งนานยิ่งท้อถอย
มาดูอีกคู่หนึ่ง ชายยันลมควันกำลังไล่ยูตายูตาอิเกยาเจอชายยันชายยันแค่ไปครับ
กินนอนอยู่ ในห้องน้อย
ผมเห็นในจอมีแต่อยู่นอกจอเนี่ยชายยันเนี่ย
ความเหงาหงอย มาเยี่ยมทุกวัน
ไล่แล้วชายยันขึ้นกีได้อีก โยจิกิ โยจิกิยูตาโดนยูตาโดนไปโดนยูตาโดนไปโดนโดนไปโดนโดนไปโดนยูตา
<laughs> ขอเสียงภูเขาทอง
โอ้โห บอกว่าสุดยอด
อุดรธานีหน่อย
นี่นะครับอายุสามสิบเอ็ดอ่อนๆแล้ว ดู ประกบกันอยู่ในโค้งทางนู่นเลยครับ
สกลนครสกลนครนะ
สอสิงห์อยู่สนามใหญ่เหลือเกินโอ้โห
ที่ไปพักอยู่ภูเขาทองซอยจินตคามนะ
กล้องหมอทดสอบทีวีบอกไม่รู้จะจับภาพคู่ไหนเลยมันทุกคู่เลยสองคู่คู่ชิงที่สองกับคู่จู้คู่ชิงที่สี่นะครับ
ในขณะนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเรียบร้อยไปแล้วหมายเลขสิบนะครับ เรียบร้อยไปแล้วหมายเลขสิบแล้วครับตอนนี้ กลับมาดูนะครับที่คู่โอ้โหนักแข่งไทยนี่
ท็อกรอบพวกเราแล้วท็อกรอบพวกเราแล้ว ออสซี่ออสเตรเลียลูอิสจอร์ดหากินอินโดนีเซียแล้วแข่งที่อินโดนีเซียสภาพันธ์อินโดนีเซียเป็นผู้ส่งเห็นไหมโดนแล้วเทอร์โบโดนเกียร์เอ้ยแกก็ยาก
พังอะ ถอย ศพเจ้าลอยแขนคอที่บ
โดนไปแล้ว
คิดได้อีกขึ้นไปแล้วเอาแล้วชัยยัน
าน
ชัยยันชัยยันชัยยันกู้หน้าหน่อยแล้วชัยยันไล่ยูตาให้ได้แล้วยามาฮ่าไล่ยูกิได้ชัยยันไล่เข้าไปชัยยันไล่เข้าไปชัยยันไล่เข้าไปโอ้โหผ่าน
เท่าไหร่เออ ละลายนะที่จะเออ
เนินลุมบ้าลุมบ้าชัยยันคนไหนชัยยันโดนยูตาโดนยูตาโดนชัยยันโดนเอายูตาโดนโอ้ชัยยันโดนความหวยเงาโอ้โห
สี่ร้อยห้าสิบซีซีครับ เตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลยเออ เมื่อเมื่อเห็นรถไปถมดินนะ
สัตว์แข่งรถมาสามสิบห้าปีมันยังมันอยู่ทุกวันนี้เลยคิดดูดิโอ้โห
ตรงจุดนี้นะลูกนะ เราเตรียมไว้เลย เตรียมไว้เลยนั่นแหละ
กีฬาแข่งมอเตอร์ครอสนะครับ
เราไปดูในส่วนที่เกี่ยวข้องอ่านั่นแหละในส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือเอาตัวนี้ขึ้นมา
แน่นอนที่สุดครับการกีฬาแห่งประเทศไทยวันนี้มาประเมินผลบอกว่า การจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ได้อยู่ในการดูแลของการกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะสมาคมกีฬาอาชีพแน่นอนครับสุดยอดกองเชียร์ก็เยอะเดี๋ยวดูที่บุรีรัมย์นะบุรีรัมย์เย็นนี้บุรีรัมย์มาสู้กับราชบุรีญี่ปุ่นล้มไปแล้วญี่ปุ่นคนไหนล้ม
นะ
อายุตาล้มไปแล้วเหรอโอ้โหเผลอแป๊บเดียว
เอาตัวนี้ขึ้นมาก็ได้ลูก
แล้วดูยูตาโดนแซงกี่คน
ใช้ก็ประมาณเท่าไหร่นะตัวนี้แหละเออ
โดนแซงกี่ตำแหน่ง โดนไปหนึ่งตำแหน่งยูตาโดนไปหนึ่งตำแหน่งเบนเทนเกิดอะไรขึ้นเบนเทนเป็นไรครับ
แล้วตัวนี้ ส่วนที่เกี่ยวข้องขึ้นมาเออนั่นแหละมันจะเป็นตัวนี้รูปทรงเลขาคณิตนั่นแหละ
เป็นไรครับ
ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะ
อยู่ดีรถอยู่เฉยๆพ่ออยู่ไหนมาเร็ว
เราต้องบริหารให้มันได้นี่คือแกะออกมาได้ข้อมูลตัวนี้นะ
เร็วรีบเติมน้ำเร็วรถน้ำแห้ง
เข้าใจหรือเปล่านะธนาคารไหนก็ได้นะเออนั่นแหละ
อ่ะที่พังก็ออกไป
จำไว้เวลาแกะข้อมูลนะเออที่ภาษาสอนไว้นะ
ที่ยังไม่พังก็แข่งกันต่อไปโอ้โห ชัยยันขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่สี่แล้วในขณะนี้ นั่นนั่นโดนตะการไปด้วยโดนตะการขึ้นไปอีกตำแหน่งหนึ่งยูตะ วัฒนะซูซูกิหมายเลขสองจะได้ตื่นเต้นหรือเปล่าวันนี้ต้องมาดูนะครับวันนี้เหนื่อยวัฒนะทั้งเจอทั้งออสเตรเลียเจอทั้งญี่ปุ่นบอกเหนื่อยเดี๋ยวนักแข่งไทยเข้าไปด้วยโอ้โหทั้งชัยยันทั้งเทอร์โบธนรัตน์เพ็ญจันทร์นี่แผ่วไปเยอะครับเจ็ดสิบเอ็ดคาวาซากิ น็อกรอบอีกแล้วใครเจอใครน็อกรอบมาอีกแล้วลีวิทจวดไล่น็อกรอบพินปอนนะพินปอนโดนไปแล้วสองคน
เวลาจะเป็นยังมา กินแห้งแล้วแล้วกินบ่ได้แล้วไปเอาตอนเขานั่งสมาธิเด้อ
เอาละครับอันดับที่สอง
ตอนเขานั่งสมาธิ
อันดับที่สองอันดับที่สอง
ดึงแห้งเขาไม่หมดเวลานั้น เขาเขาดึงแห้งมันบ่ได้
มาแล้วโยชิกิกิไตเทอร์โบขึ้นมาอยู่อันดับที่สามตำแหน่ง
ไปไม่รวบรวมเข้าไปแต่ละจุดแต่ละจุดไม่ได้
ตกไปหนึ่งตำแหน่งสำหรับเทอร์โบไม่เป็นไรครับมาดูที่สี่ชัยยันลมพันหรือเปล่าชัยยันลมพันครับอันดับที่สี่ในขณะนี้
แล้วก็เอาตอนเขาออกกำลังกาย เข้าใจไหม หัดกระแทกไป เพราะการหัดกระแทกไว้เวลานั้นมันจะเป็นตัวนี้
ดูที่ใครจะยืนแป้นคนสุดท้ายอันดับที่ห้าจะเป็นใคร
โลบ็อกตัวแท้เลย หุ่น หุ่นตัวย่างเด้อ
ว่าตะการนั้นอยู่ข้างหน้า อ่าตะการมาแล้วครับเคเทียมตะการอยู่ข้างหน้ายูตะยูตะนั้นอยู่ข้างหลังแน่นอนอย่างน้อยที่สุดยังเห็นคนไทยแล้วสามคนแล้วบนโพเดียมคนไทยมีแล้วสามคนบนโพเดียม
เห็นว่าสักไปนั่นแหละจะเป็นง่วงสร้างแล้ว ขาทั้งสองข้างเวลาโดนน้ำมันเข่าน้ำมันมวย
การแข่งขันนั้นก็งวดเข้าไปแล้วนะครับ โอ้โหแข่งกันตั้งยี่สิบนาที แข่งยี่สิบนาทีกับอีกสองรอบโอ้โห ฮาสควาน่าไม่ใช่ธรรมดา ไม่น่าเชื่อนะครับมาคนเดียวจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรมาเลยสักชิ้นเดียวนะครับได้ริกกี้บ้านริกกี้ช่วยนะครับได้สอสิงห์อยู่ช่วย โอ้ที่สองนั้นห่างไกลเลยครับที่สามเทอร์โบก็คงจะไม่ไล่แล้วนะครับเพราะว่ารักษาตำแหน่งที่สองเอาไว้นะครับแต่ว่าคะแนนสะสมนั้นเนี่ยต้องดูนะครับเพราะว่า ชัยยันนั้นมีคะแนนนำอยู่นะครับสำหรับชัยยันลมพันธ์มีเจ็ดสิบสี่คะแนนครับ
จ้างก็จ้างเลยไปนั่นเออ
อานนท์แก้วมลิมีหกสิบหกคะแนน
จ้างเขาจะไม่เห็นในสนามเลยเออ
วัฒนกัลยามีห้าสิบหกคะแนนเพราะนั้นต้องดูแล้วระหว่างชัยยันกับอานนท์นั้นคือคู่ที่ไปเทียบ
ไล่ออกมาเลยแต่ละคน เอออันนั้นของเมืองเลยทาลีของบักรักไทยสารแสนน่ะเออ
ได้ใช้เบอร์หนึ่งของปีหน้าครับ
เลิกโรงเรียนมาลูก
และถ้าเทอร์โบสามารถที่จะเป็นแชมป์ประเทศไทยในปีนี้นั่นหมายความว่า
รักไทยสารแสนลูก รักไทยสารแสน
จะได้ครองตำแหน่งแชมป์ประเทศไทยแปดสมัยเท่าๆกับวัชระปัญจมูลนะครับ
สะพานข้ามมิตรภาพไทยลาวทาลี สะพานมิตรภาพไทยลาวเลยลาวทาลี นั่นแหละ
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตทีวีครับอาทิตย์หน้านะครับในสัปดาห์หน้า
แล้วก็ไปไล่ตัวนั้นนะที่พ่อสั่งไล่ออกมาน่ะ สะพานมิตรภาพไทยลาวหนองคายน่ะมันหมดไปเท่าไหร่น่ะเออ
ไปเจอกันที่ อำเภอขนอมครับจังหวัดนคร
คอร์รัปชันตัวนี้เอาออกมาไม่ได้
ศรีธรรมราชนะครับสำหรับการเก็บคะแนนชิงแชมป์ไทยสนามที่หกครับ
ต้องไล่ดูก่อนว่ามัน เท่าไหร่แล้วเพราะว่าตังประเทศไทยหมดไปก่อนแล้วหน้านั้นน่ะเออ
โอ้โหต้องบอกว่าเลวิสจวนนี่ไอเสือยิ้มยากตั้งแต่มาเหยียบแผ่นดินไทยยังไม่เห็นยิ้มเลยสักทีหนึ่ง จะยิ้มได้ยังไงครับมาคนเดียวอะไรก็ไม่มีน้ำมันก็มาซื้อแถวนี้ไฮออกเทนแถวบ้านโป่งก็ไม่มีขายต้องตีรถไปซื้อกรุงเทพแน่ โยชิกิคิดได้อีกเคทีเอ็มอันดับที่สองครับ ห่างกันคนละโค้งเลยเทอร์โบก็ ห่างออกไปอีกครับเทอร์โบห่างออกไปอีก ครับเป็นตำแหน่งที่สามที่ห่างจากที่สองเยอะทีเดียว ชัยยานนท์พันธ์ก็ห่างจากเทอร์โบโอ้โห ต้องบอกว่าคนละโค้งนะครับไม่ต่ำกว่า เก้าสิบ เมตรทีเดียวนะครับห่างกันระหว่างชัยยันกับเทอร์โบ ไม่เป็นไรครับถ้าเทอร์โบอยู่ข้างหน้าเทอร์โบก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นมานะครับนักแข่ง หมายเลขเจ็ดจะไม่มีคะแนนสะสมให้นะครับตามกติกาของเรานะครับยกเว้นนักแข่งญี่ปุ่นสองคนเท่านั้นจะมีคะแนนสะสมนะครับ
ร้อยสิบ ฮอนด้าตัวใดตัวหนึ่ง
เพราะนั้นถ้าเทอร์โบเข้าที่สองนั้นเทอร์โบเข้ามาเป็นที่หนึ่งบวกไปยี่สิบคะแนนมีหก
ร้อยสิบ เอาทักซิโนก็ได้กันเนี่ย
สิบหกคะแนนก็จะเป็นแปดสิบหกคะแนน
เขาจะเอาฮอนด้าคาว่าเอาคาว่า
ตอนนี้ชัยยานนท์พันธ์นะครับมีอยู่เจ็ดสิบสี่คะแนน
คาว่ารุ่นนั้นนั่นคาว่าอีกอย่างนี้แหละ
ถ้าได้อันดับที่ สองในวันนี้นะครับสำหรับชัยยานนท์พันธ์ก็เอาอีก
เออบนทักซิโน
สิบเจ็ดคะแนนนะครับก็จะเป็นแปดสิบ
คาว่าตัวนี้นำเขา เออคาว่าของเรานำเขา ถ้าเอาเอาฮอนด้าบีทนะฮอนด้าบีทร้อยสิบเอาเครื่องฮอนด้าบีทร้อยสิบจับดีๆ
เจ็ดสิบสี่บวกกับสิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่ตอบ
จับดีๆนะ สั้นเข้าไปเอาไอ้นั่นก็ได้
เจ็ดสิบสี่บวกกับสิบเจ็ดคะแนนเป็นเท่าไหร่
เอาโนวาซูเปอร์ ฮอนด้าโนวาซูเปอร์
เลขคณิตคิดตก
ฮอนด้าโนวาซูเปอร์เออนั่นแหละไปเอาตัวนี้มาโชคเดียวนะเออ
เจ็ดสิบสี่บวกกับสิบแปดเป็นเท่าไหร่
เออนั่นแหละเดี๋ยวโค้งอย่างนี้มาเลย
ฮะ
เห็นไหม
เก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบสองโอเค เก้าสิบเอ็ดเหรออ้าวสอบตกก็เก้าสิบสองสอบตก หมวดคิดบอกเก้าสิบสอง เก้าสิบสองคะแนนสำหรับชัยยันรมพันธ์และอานนท์เทพนิตนั้นจะมี
แล้วตอนนี้ล็อกดีๆนะ
แปดสิบ
ล็อกดีๆเด้เข้าใจไหม
หกคะแนนโอ้โหใกล้เคียงครับใกล้เคียงใกล้เคียงห่างกันนิดเดียวห่างกันนิดเดียว
เวลาเขาโค้งเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเข้าใจไหม
แต่ว่าการแข่งขันยังไม่จบอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีเวลารถไปคล้ายๆกับขี่ม้า
วงล้อกลมๆมีลมอยู่ข้างในมีถังน้ำมันอยู่แล้วก็มี
เวลาขับเข้าใจไหม คล้ายๆกับขี่ม้าคล้ายๆกับขี่ม้า
อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดออกมาเป็นมอเตอร์ไซค์
เข้าใจไหม
รอบสุดท้ายครับ สำหรับเลวิสจวตจากออสเตรเลีย แม้แต่รอบสุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นได้ไม่มีใครทราบนะครับ อันดับที่สองรอบสุดท้ายโยชิกิคิตาอิ เค ที เอ็ม เทอร์โบฮอนด้า อันดับที่สาม ชัยยันรวมพันยามาอันดับที่สี่ สหการตั้งทอง เค ที เอ็ม อันดับที่ห้า ยูตะอิเกกายะอันดับที่หก รู้อยู่แค่นี้นะครับรู้อยู่แค่นี้ อย่าลืมนะครับ แฟนๆการแข่งขันกีฬามอเตอร์ครอสนะครับไปเจอกันที่อำเภอขนอมครับขึ้นรถไฟที่สถานีนครปฐมก็ได้ไปลงที่สุราษฎร์ธานีและกำลังจะเข้าเส้นชัยโดยฮัสควาน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเส้นชัยก่อน สนามไหม
ว้าวลูวิสจวต
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่อยไล่เขาก็ได้